สวัสดีครับ วันนี้ ASUS Store Chonburi นะครับ มีสินค้า inbox เข้ามาใหม่นะครับผมเป็นตัวอะไรครับพี่เค
ROG Desktop ตัว จี เจ็ดร้อย ครับ ตัวเนี้ยต้องบอกงี้ครับ มีลูกค้าถามเข้ามาเยอะมาก ทีเนี้ยเขาสงสัยว่าตัวที่เขาจะซื้อตัวเนี้ยหนึ่ง หนึ่งคือได้อะไรบ้าง สองก็คือภายในกล่องมีอะไรบ้าง ต้องบอกงี้ครับ ผมอธิบายตอนนี้เลยนะครับ ว่าตอนเนี้ยตัวสินค้าตัวเนี้ยถ้าเกิดประกอบคอมนะครับ ราคาจะอยู่ที่ประมาณ หกหมื่นหกพันเก้าสิบเก้า บาทนะครับ แต่แต่ตัวเนี้ยของ ASUS นะครับ จะขายราคาเพียงแค่ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ซึ่งตรงเนี้ยต้องบอกงี้ครับ ลูกค้าสามารถ walk in เข้ามาดูที่สาขาได้ว่ามีส่วนลดไหมมีของแถมไหม หน้าตาเป็นยังไงถูกใจไหม แต่วันเนี้ยทางเราอ่ะจะ inbox แกะให้ดูก่อนเลย ว่าภายในตัวเนี้ยที่ของเพิ่งเข้ามาวันเนี้ยยังไม่ได้แกะยังไม่ได้อะไรเลยครับ เราจะแกะให้ลูกค้าดูว่าภายในมันถูกใจลูกค้าไหม ถูกใจคนที่มา inbox ไหมว่าภายในแถมอะไรบ้าง ของที่แถมมานะครับ ก็จะมีตัวนี้ คอมพิวเตอร์ปลั๊กไฟ
โดย ASUS ROG Gaming จี เจ็ดร้อย จะได้ ซี พี ยู เป็น เอ เอ็ม ดี Ryzen เจ็ด Series แปดพัน แรมในตัว สามสิบสอง จิก ดี ดี อาร์ ห้า อัปเกรดสูงสุดได้ หกสิบสี่ จิก การ์ดจอเป็น อาร์ ที เอ็กซ์ ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ แรมในตัว สิบสอง จิก Storage หนึ่ง เทราไบต์ เอ็ม ดอท ทู โดยจะได้ระบบปฏิบัติการ Windows สิบเอ็ด พร้อม Microsoft Office สองพันยี่สิบสี่ ของแท้ใช้ยาวๆไปเลย ตัวเครื่องมีประกัน On-Site Service สาม ปี พร้อมประกันอุบัติเหตุให้ หนึ่ง ปี โดยทั้งหมดที่กล่าวมานี้ลูกค้าจ่ายในราคาเพียงแค่ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ก็คุณลูกค้าจะเห็นภายในตัวเครื่องไปแล้วครับ ต่อไปจะเป็นส่วนของของแถมนะครับผม โดยของแถมที่คุณลูกค้าจะได้นะครับ จะได้เป็นกระเป๋า gaming นะครับ กระเป๋า soft case แผ่นรองเมาส์นะครับผม พัดลม เมาส์ กระเป๋าใส่ไว้ข้างครับผม ปลั๊กไฟ แล้วก็เก้าอี้แคมปิ้งนะครับผม เท่านี้ยังไม่หมดนะครับผม ยังมีโปรโมชั่นส่วนลดอีกนะครับ รับอีก หนึ่งพัน บาทนะครับผม หรือถ้าลูกค้าสนใจอุปกรณ์เสริมอื่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเมาส์ ROG หูฟัง ROG นะครับ ลูกค้าสามารถ inbox เข้ามาสอบถามนะครับ หรือว่าทักมาตามลิงก์ข้างล่างนี้ก็ได้นะครับผม แล้วมาพบกันนะครับที่ ASUS Store Chonburi นะครับ สวัสดีครับ